วันนี้ที่บึงกาฬก็คึกคักนะคะ เพราะว่าจังหวัดบึงกาฬจัดงานวันสถาปนาและของดีจังหวัดบึงกาฬประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬ ปีนี้เป็นการครบรอบปีที่ สิบเอ็ด ของการสถาปนาจังหวัดบึงกาฬ
ค่ะ
โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของจังหวัดบึงกาฬค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเริ่มวันนี้วันแรกนะคะ
ค่ะ
ยี่สิบสาม ยาวไปถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ถนนข้าวเม่าริมโขง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬค่ะ มีกิจกรรมจากนักร้องนักแสดงชื่อดังนะคะ มีกิจกรรมลุ้นสลากรางวัลนาคากาชาด การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านและกลุ่มชาติพันธุ์ การแสดง To be number one นะคะ และกิจกรรมเด่นๆแต่ละวัน อย่างเช่นวันนี้ มีกิจกรรมการรำบวงสรวงศาลเจ้าแม่สองนาง เห็นบอกว่าพื้นที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะ แจ้งมาผ่านเพจข่าวยามเช้าว่าโอ้โหกำลังตั้งขบวนกันอยู่ตอนนี้นะคะอ่ะพรุ่งนี้มีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่นและส่วนราชการรอบคัดเลือก
อา
ยี่สิบห้า มีการประกวดเดินแบบผ้าไทยพื้นบ้านเดินแบบแฟชั่นโชว์ร่วมสมัย ยี่สิบหก ค่ะ การประกวดนางสาวบึงกาฬนะคะมิสบึงกาฬและ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่นและส่วนราชการรอบชิงชนะเลิศ รวมถึงมีการจัดงานมหกรรมกัญชา ท่องเที่ยวเริงร่ากัญชาริมโขง ที่เป็นการประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์เขตสุขภาพที่ แปด กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ซึ่งจัดขึ้นในถนนข้าวเม่าริมโขง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬด้วย ย้ำกันนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้ เช่นกันค่ะ ในวันเปิดงานมีคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาเป็นเกียรติร่วมเปิดงานในครั้งนี้ด้วย ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินด้วยนะคะ คุณไทยธนาวุฒิ ยังมีกิจกรรมในงานนะคะ มีการเสวนาวิชาการขับเคลื่อนเมืองบึงกาฬ ภายใต้นโยบายกัญชากัญชงและสมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจ การแปรรูปกัญชาสู่การพัฒนาด้านการบริโภคและการรักษาโรค อีกทั้งมีการสาธิตการปลูกและดูแลต้นกัญชาให้ได้ผลผลิตดี สาธิตการสกัดและแปรรูปอาหารที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากกัญชา ภายในงานมีการจัดนิทรรศการกัญชา แสดงเนื้อหาความรู้มากมายเกี่ยวกับกัญชา ให้ผู้สนใจได้ศึกษาและได้รับความรู้ไปในตัวค่ะ